ได้เจอกันก็ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยเจอกัน
เจอครั้งแรกเลยครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน
อ่ายังไงคะ
มีธงอยู่ในใจอยู่แล้วก็เดี๋ยวลองลองคุยดูครับว่าว่าเป็นยังไง
ขอโทษเราเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะผมก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ
สิ่งนั้นเราทำไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่เราพูดไปทุกอย่างมันคือเรื่องจริง
ผมไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าความจริงก็คือความจริงอยู่แล้ว
นี่คือการเจอกันครั้งแรกใช่ไหม
เจอครั้งแรกเลยครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน
อ่ายังไง ค่ะ
อ่า
อืมส่วนตัวได้แบบมีพูดคุยอะไรยังไงกับเขาบ้างไหมคะก่อนหน้านี้
ไม่มีเลยอะก็มีแต่คุยกับใบเตยอย่างเดียว
ค่ะ
น้องก็ขอมาแค่นี้ผมก็อาจวันนี้จะลองมาฟังดู
อือฮึ
เราพร้อมที่จะให้โอกาสอยู่แล้วครับ
ก็รู้สึกว่าได้เจอกันก็ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยเจอกัน มีธงอยู่ในใจอยู่แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวลองลองคุยดูครับว่าว่าเป็นยังไง
อืม
ก่อนหน้านี้มีการติดต่อกันโดยส่วนตัวไหมคะ?
ไม่มีครับ
ถ้าเกิดว่าเขาโอเค แล้วก็ขอโทษเราเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะผมก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอครับ
ก็คือเรายืนยันว่าจะให้เขาขอโทษเท่านั้นใช่ไหมคะทุกอย่าง
จบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
ถึงจะจบ
เออดูก่อนดีกว่าครับ
สถานการณ์ไปก่อน
ให้ไกล่เกลี่ยนะแต่ว่าอยากจะให้คุยให้ฟังดูว่าเขาจะพูดยังไงมีความคิดเห็นแบบไหนในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมทางส่วนตัวพี่แมนมีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางไหนคะ
มีอยู่ในใจอยู่แล้วครับสิ่งสิ่งที่ถ้าถ้าได้ยินที่เขาออกสื่อเสนอมามันก็สิ่งนั้นเราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อือหืออืม อือหือ
เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่เราพูดไปทุกอย่างมันคือเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะอือหือ
แต่เดี๋ยวเราเรารอดูว่าเขาจะจะจะพูดยังไงครับ
ผมไม่ได้อะไรนะครับอ่าเพราะว่าความจริงก็คือความจริงอยู่แล้ว ผมไม่ได้อะไรเลย แต่แค่ว่าเอ่อก็อยากไปฟังมากกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอะไรทำไมอยู่ๆเขามามาแบบนี้อะไรเงี้ย เราก็จะได้เอามาตอบได้
ให้รอกระบวนการไกล่เกลี่ยเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยมาก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะในส่วนรายละเอียดข้อเท็จจริงจะทำยังไงยังไงเนี่ยขอผมผมขออนุญาตนะครับ เพราะว่ามันมันอยู่ระหว่างการดำเนินคดีกันอยู่ครับ
คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคะกับการไกล่เกลี่ยครั้งนี้ครับ
ก็สุดแท้แต่ทางทางทางผู้คู่กรณีครับ มีเงื่อนไขยังไงอะไรยังพูดยังไงรับได้ไหมแล้วไม่รับได้ก็ว่ากัน
ผมผมไม่โจทย์ผมไม่ได้กังวลอะไร
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ไม่ได้กังวลทุกคดีเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่สื่อเขาพูดออกมา
อืม
มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่าเขาไปเข้าใจอะไรผิดทำไมเป็นแบบนั้น อ่า แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วคำพูดคนเราพูดทุกครั้งมันก็มันก็มีหลักฐานอยู่ มันก็มีเหตุและผลว่าเพราะอะไร พูดอะไรไม่ตรงกับอดีตอะไร มันก็มันก็มายืนยันได้ผมแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย
ถ้าไม่รับทางออกมีสองทาง คือรับได้กับรับไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันถ้ารับได้โอเคไม่มีปัญหา แต่ถ้ารับไม่ได้ก็คือปกติครับเรื่องของมันมีการนัดสืบพยานอยู่แล้วครับ
อืม
ซึ่งประเด็นนี้ในส่วนของผมรับผิดชอบ ผมไม่มีความกังวลอะไรทั้งสิ้นครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ